ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ LENOVO K10Note ครับผม ในคลิปนี้นะครับ เห็นหัวชาร์จสายชาร์จแบบนี้นะครับ ผมจะนำเจ้า LENOVO K10Note นะครับ มาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ดูนะครับว่าจากศูนย์หรือว่าเครื่องบังคับปิดเลยก็คือไม่เหลือแบตสักเปอร์เซ็นต์เลยครับ เปิดไม่ติด เปิดแล้วใช้งานไม่ได้เลยนะครับ แล้วชาร์จไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม ก็ ตัวสายชาร์จ หัวชาร์จนะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เอาออกมาจากกล่องนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่แถมมาจากกล่องเนาะ ก็สเปคหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สาม เอ เก้า โวลต์ สอง เอ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า เอ นะครับ นั่นก็คือหัวชาร์จ สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับผม ก็เป็นชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ สายชาร์จของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็น เป็น Type C แล้วก็เป็น Type A นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับผม ผม set up สายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ หัวชาร์จลงมาสายชาร์จนะครับ ก็มาเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ผมขออนุญาตเปิดเครื่องไว้เหมือนเราใช้งานปกติแล้วกันนะครับ สำหรับตัว LENOVO K10Note ตัวนี้นะครับก็วางขายมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เปิดราคามาที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ดูตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า เจ ดี Central นะครับ ผมเห็นเขาขายราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย จนถึง เจ็ดพัน ครับ ก็ลองดูได้อ่านรีวิวดูแล้วก็ค่อยสั่งนะครับผม ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมคุยสเปคให้ฟังหน่อยแล้วกัน ระหว่างรอตัวแบตเตอรี่เขาเข้านะครับ ก็ LENOVO K10Note ตัวนี้นะครับ หน้าจอของเขาให้ขนาดมาที่ หกจุดสาม ตัวความละเอียดที่ให้มาเป็น Full HD นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวจอเนี่ยต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์ครับ ก็คือ feeling ในการ touch เนี่ยถือว่าใช้ได้มากๆครับ ตัว CPU นะครับจะเป็นของ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ Ram ให้มา หก ตัว ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็เป็น ยู เอส เอฟ สองจุดหนึ่ง เพิ่ม Memory Card ได้นะครับ ตัวกล้องตัวนี้กล้องหน้าเซลฟี่ให้มาความละเอียด สิบหก ล้านนะครับ ค่า F อยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ รองรับการถ่ายแบบ HDR นะครับ ก็คือถ่ายย้อนแสง แล้วก็กล้องหลังให้ มา สาม เลนส์นะครับ จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ สิบหก ล้าน ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็เลนส์ tele หรือว่าเลนส์ซูมนะครับ ความละเอียด แปด ล้าน ค่า เอฟ สองจุดสี่ ก็เป็น Optical Zoom ได้ สอง เท่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์ Depth Sensor ก็คือความละเอียด ห้า ล้านนะครับ ตัวแบตเตอรี่ที่เราจะ test ในการในครั้งนี้นะครับ ก็ ให้ขนาดมาที่ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวระบบชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ก็จากสเปคแล้วผมคิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ถึง สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีประมาณนี้นะ ให้ผมเดานะครับ อันนี้ผมเดาเฉยๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า เฮ้ย จากศูนย์เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้เราเห็นเนาะเป็นศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็โอเคครับผม ตัวตอนนี้ได้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมขออนุญาตเปิดเครื่องไว้ปกติเหมือนคนใช้งานทั่วไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมที่ผมเปิดเครื่องไว้ผมรู้ผมรู้แหละว่าถ้าปิดเครื่องชาร์จอะครับมันจะเร็วกว่าแต่ว่ามันก็เร็วกว่าไม่มากหรอก แต่ผมอยากให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดเครื่องเอาไว้เช็คไลน์เช็คเฟซหรือว่าเอาไว้ standby รอรับสายรอรับอะไรต่างๆเนี่ย เราชาร์จแล้วมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ให้มันตรงกับการใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเผื่อคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่จะได้วางแผนการใช้งานนะครับผมก็คือสมมุติว่าคุณจะเดินทางตอนนี้มีแบตเตอรี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าคุณอาบน้ำแต่งตัวสัก สามสิบ นาทีแล้วได้แบตกลับมาประมาณนี้เนี่ย มันจะพอเพียงพอต่อการใช้งานไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมได้เท่าไหร่เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ช่วยผมปรับแสงหน้าจอขอปรับระดับกลางแล้วกัน เพราะว่าผมต้องเปิดแสงหน้าจอให้มันสุดเพื่อที่จะบังคับให้มันหมดนะครับกว่าจะเล่นจนหมดเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้ อ่า ชวบ ก็คือตอนนี้ผมปรับแสงไว้ที่อ่าเหลื่อมๆนิดนึงแล้วกันเลยครึ่งหลอดมานิดนึงแล้วกัน เท่านี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็โอเคครับผมมารอลุ้นกันนะครับว่าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะครับ แบตเตอรี่ของเราก็ จากศูนย์จนเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย แน่นอนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัว LENOVO K10Note นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์ หัวชาร์จเป็น สิบแปด วัตต์นะครับ ชาร์จแบตจาก ศูนย์ จนถึง เก้าสิบ เนี่ยก็ใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็โอเคครับผม ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบแปด นาทีนะครับ แบตเตอรี่ของผม ผมชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับ สามสิบ นาทีแรกเนี่ยได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ชั่วโมงได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ที่แบบ ศูนย์ จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะครับ ก็ถือว่าเร็วไหมอ่ะ หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ก็ไม่ได้เร็วมากแล้วกันเนาะ ก็สมมุติว่าถ้าใครจะเดินทางนะครับ ก็ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงมันถึงจะได้ เก้าสิบ ก็ ก็ไม่ได้เร็วมากครับ ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกัน แล้วก็จาก ศูนย์ จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาไป สอง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบแปด นาที ก็เกือบ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ จนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ย เขาใช้เวลาชาร์จไปประมาณ สามสิบแปด นาทีนะครับ ก็นานพอสมควรเนาะ สามสิบแปด นาที แต่ก็มันเป็นแบบ พื้นฐานทั่วไปครับ เพราะว่าทุกแบรนด์เนี่ยช่วงเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ จนถึงที่เปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังนั้นนะครับ ถ้าใครชาร์จแบตมาได้สักประมาณ แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ เนี่ยก็ไม่ต้องรอนะครับ ก็ถอดเดินทางต่อได้เลย ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้มันเต็มร้อยเนาะ ถ้าเต็มร้อยเนี่ยคุณจะเสียเวลาไปอีกประมาณเกือบ สี่สิบ นาทีมันถึงจะเต็มร้อยนะครับ จาก เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย อย่างเงี้ย ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจรุ่นนี้อยู่แล้วกันนะครับสำหรับ LENOVO K10Note ตัวนี้นะครับ สเปคแบตเตอรี่ของเขาก็คือ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวหัวชาร์จเป็นชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ